สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์ก็ดูได้นะครับ จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงของ สี่ เดือนนี้นะครับ scope ภาพรวมให้ก่อนก็คือเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาและก็กันยา สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้นะก็สามารถดูตามนี้ได้เลยนะครับเราจะมาดูในเรื่องของภาพรวมของ สี่เดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นสำหรับชาวกันย์และก็ลัคนากันย์นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line มาได้ที่ boopaya ห้าเก้า นะครับ ทีนี้เรามาดูภาพรวมกันนะครับในช่วงเดือนมิถุนาถึงเดือนกันยายนชาวกันย์ลัคนากันย์นั้นจะมีผลเป็นเช่นไรนะครับ บอกก่อนนะครับว่าภาพรวมของชาวกันย์ลัคนากันย์จะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับส่วนโดยภาพรวมแล้วเนี่ยชาวกันย์อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการคิดการตัดสินใจนะครับหรือมีปัญหากับคนในหุ้นส่วนต่างๆหรือในเรื่องของภาพรวมของความรักความสัมพันธ์สักนิดหนึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าชาวกันย์ลัคนากันย์อาจจะเป็น เดือนที่ต้องระมัดระวังอยู่ในเดือนมิถุนาถึงกันยายนเลยเพราะว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีคือดาวที่มีความสำคัญของชาวกันย์และก็ลัคนากันย์เนื่องจากดาวพฤหัสบดีนั้นครองด้วยเรือนพันธุก็คือราศีธนูและครองด้วยเรือนปัตตนิก็คือเรือนคู่ครองก็คือราศีมีน ดังนั้นเนี่ย การลงหลักปักฐานนะครับการมีบ้านรถที่ดินต่างๆหรือว่าในเรื่องของ คนในครอบครัวหรือในเรื่องของ คนตรงกันข้ามก็คือเพศตรงข้ามก็คือเขาเรียกว่าคู่ครองของเราใช่ไหมครับโคจรมาอยู่ในเรือนอริเนาะในช่วงประมาณเดือนมิถุนาถึงเดือนกันยาจะโคจรเข้าสู่ราศีมังกรในช่วงประมาณ ยี่สิบแปด กันยาเข้าสู่ราศีมังกรจะทำให้ผล ต่างๆนั้นค่อยๆมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้น นะครับตอนแรกเนี่ย มิถุนาถึงกันยาโดยภาพรวมแล้วเนี่ยในเรื่องของคู่ครองคนรักต้องระมัดระวังมากๆเลยเนื่องจากดาวคู่ครองนั้นตกเรือนอรินะครับคืออุปสรรคปัญหาในเรื่องของการที่เราต้องไปช่วยเหลือดูแลกับคู่ครองคนรักมากขึ้นต้องไปใส่ใจดูแลกับคู่ครองคนรักมากขึ้นต้องไปดูแลกับคนในครอบครัวมากขึ้นมีปัญหากับคนในครอบครัวมีปัญหากับคู่ครองคนรักมากขึ้นนะครับมันอยู่ที่ว่าตัวคุณเองนั้นกำลังทำอะไรถ้าเรามีปัญหาเราก็จะมีความขัดแย้งในเรื่องของคู่ครองคนรักไปจนถึงเดือนกันยายนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีในเรื่องของการมีปัญหากับครอบครัวเราก็จะมีปัญหาไปจนถึงเดือนกันยายนเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยชาวกันลัคนากันย์ควรจะต้องระมัดระวังทำอะไรต้องมีสติในการคิดการตัดสินใจมากๆนะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีคือหมายถึงในเรื่องของสติความคิดต่างๆ การบริหารการจัดการทำอะไรเนี่ยต้องรอบคอบมากๆนะครับ อย่าใช้ในเรื่องของการแบบคิดอะไรทำอะไรหุนหันพลันแล่น หรืออย่าคิดอะไรทำอะไรโดยขาดสติ ไม่งั้นเนี่ยชาวกันลัคนากันย์อาจจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้น การที่ดาวพฤหัสบดีนั้นตกในเรือนอริเนี่ยมันหมายถึงในเรื่องของการขาดคนอุปถัมภ์ด้วยนะครับ หมายถึงว่าเราต้องบุกบ่าฝ่าฟันต้องใช้ความคิด แต่มันดีนิดนึงตรงที่ดาวพฤหัสบดีตกอรินะมีความที่ดีนิดนึงตรงที่ว่าดาวพฤหัสบดีหมายถึงในเรื่องของความคิด การบริหารการจัดการ เมื่อไปตกในเรือนอริปุ๊บหมายถึงในเรื่องของการคิดการตัดสินใจของเราทำอะไรเราจะมีเหตุผลมากขึ้นนะครับ เราทำอะไรเราจะสามารถใช้ในเรื่องของความคิดการแก้ไขปัญหาได้ดี ชาวกันลัคนากันย์ใครที่ทำงานในเรื่องของการแก้ไขปัญหาจะตกผลึกมากขึ้น ทำอะไรจะสามารถที่จะเหมือนกับมีแนวทางทิศทางที่ดี และยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ ชาวกันลัคนากันย์จะได้เงิน หมายความว่าคุณจะได้ในเรื่องของเงินก้อน พฤหัสบดีหมายถึงเงินก้อน เมื่อตกในเรือนอริหมายความว่าคุณจะได้เงินก้อนนะครับ ในเดือนมิถุนากรกฎาสิงหากันยา คุณมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะครับ เป็นเงินกู้นะ วงเล็บนะครับ เป็นเงินสินเชื่อหรือเงินกู้ หรือคุณอาจจะได้เงินก้อนใหญ่จากอีกทางหนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของเอ่อการแก้ไขปัญหา คุณจะได้รับเงินก้อนตรงนี้ที่ดีนะครับ มีอยู่สองอย่างที่ได้ผลดีจากดาวพฤหัสบดีที่ตกเรือนอรินะ เงินก้อนกับเงินกู้นะครับ นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยชาวกันใครที่ต้องการจะกู้เงินเนี่ยช่วงมิถุนาถึงกรกฎาเอ่อมิถุนาถึงกันยาเนี่ยคือเป็นจังหวะที่ดีของการกู้เงินเลยนะครับ คุณจะได้สินทรัพย์ได้ในเรื่องของการที่เครดิตต่างๆ กับในเรื่องของการกู้ยืมนะครับ ส่วนดาวเสาร์เนี่ยโคจรอยู่ที่ ตำแหน่งเขาเรียกว่าปุตตะเนี่ยเป็นเกษตรเลย หมายความว่าการค้าการลงทุนเนี่ยอาจจะเหนื่อยอาจจะแบกภาระนิดนึงนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็อาจจะยังดีอยู่นะ แต่ยังไม่อยากให้ตัวคุณเองนั้นไปโฟกัสกับการลงทุนมากเกินไป เนื่องจากดาวเสาร์นั้นเป็นพินทุบาทในเรื่องการลงทุน แต่มันก็ยังพอมีแนวโน้มของการเติบโตที่ดีนะครับ คือมันอาจจะฟังแล้วสวนทางกันนิดนึง ตกลงดาวเสาร์จะดีหรือไม่ดี คือดาวเสาร์อะให้ผลในการลงทุนในระยะยาวที่ดี แต่ถ้าเกิดคุณลงทุนแบบหวังผลกำไรแบบปั๊บๆแล้วอยากจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำแบบเนี้ยไม่ดีนะครับ หรือการลงทุนในลักษณะของการที่ซื้อมาแต่เก็งกำไรในระยะยาวแบบเนี้ยได้นะครับ เช่นเราซื้อที่ดินอสังหาต่างๆ แต่กว่าเราจะ ขายที่ดินได้เนี่ยเราต้องใช้เวลานานมากใช่ไหมครับ อันนี้จะดี แต่ถ้าเกิดเราหวังผลว่าซื้อที่ดินมาในปีนี้จะขายปีหน้าเนี่ย อันนี้คือสั้นเกินไป อาจจะทำการลงทุนแล้วขาดทุนได้ หรือขาดสภาพคล่องในการลงทุนนะครับ หรือใครที่สต็อกของอันนี้มีอาจจะมีปัญหาได้เหมือนกัน สมมติว่าใครที่ซื้อมาขายไปเนี่ยถามว่าหมุนเวียนได้ไหมดี พอสมควรเลย แต่ถ้าเกิดเราสต็อกของเมื่อไหร่ปุ๊บ เราอาจจะแบบค้างสต็อกนิดนึงนะครับ มันอาจจะหมุนไม่ทันอ่ะ อืม เพราะเป็นการลงทุนต้องลงทุนในระยะยาวนิดหนึ่งนะครับ สำหรับชาวกันแล้วก็ลัคนากัน ถ้าคุณลงทุนในระยะสั้นเนี่ย หมุนเวียนต่างๆเนี่ยก็ควรจะ ซื้อแต่พอดี ไม่ควรลงทุนเพิ่มเติมมากเกินไปนะครับ หรือไม่ควรที่จะแบบกักตุนสินค้า ไม่งั้นคุณจะขาดทุนหรือขาดสภาพคล่องในการลงทุนได้นะครับ มันก็ยังพอมีแนวทางนะสำหรับชาวกันเนาะ เพราะว่าตำแหน่งเกษตรคือความมั่นคงถาวร มันหมายถึงว่า ถ้าเราผ่านพ้นปัญหาในเรื่องของพินทุบาทตรงนี้ได้ คุณจะได้รับในเรื่องของการลงทุนนั้นแบบ ก้อนโตเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณแบบลงทุนในระยะสั้นอันนี้ขาดทุนหรือขาดสภาพคล่องได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของดาวราหูที่โคจรอยู่ในเรือนสุภะกันบ้าง ราหูเนี่ยเป็นตำแหน่งเจ้าเรือนอลิ โคจรเข้าไปสู่เรือนสุภะเนี่ยหมายถึงในลักษณะของชาวกันลัคนากัน ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่เราจะมีปัญหากับเจ้านาย มีปัญหากับความเป็นอยู่ในชีวิตนะครับ รู้สึกเหมือนแบบถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยเราจะมีปัญหามาก เราจะมีปัญหากับคนในครอบครัว เราจะมีปัญหากับ ในลักษณะของการที่ความเป็นอยู่ต่างๆ ต้องแบกรับภาระกับ ในเรื่องของการเป็นอยู่มากขึ้น อะไรแบบเนี้ยนิดนึงนะครับ ก็ในโดยเฉพาะในช่วงเดือนมิถุนายน เพราะดาวจะมาชุมนุมกันอยู่ในเรือน สุภะนะ มีทั้งดาวพุธดาวอาทิตย์และดาวราหูที่กุมกันอยู่ในเรือนสุภะมันหมายถึงการมีปากเสียงการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในบ้าน คนในครอบครัวนะครับ หรือต้องแบกรับในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆกับคนในครอบครัว ดังนั้นเนี่ยในช่วงเดือนมิถุนายนคงต้องทำใจ พยายามอย่าอยู่บ้านมากเกินไป พยายามออกนอกบ้านบ่อยๆนะครับ แต่อย่าไปสังคมที่มันเยอะเกินไปนะ เพราะว่ามันเป็นในเรื่องของไวรัสระบาดอยู่ใช่ไหมครับ เราอาจจะต้องแบบอยู่ใน บ้านก็ได้ แต่เราควรจะต้องอยู่ในความเงียบนิดหนึ่ง แบบอย่าพยายามทำอะไรมากเกินไป หรือบางทีเราอาจจะต้องไปแบกรับในเรื่องของปัญหากับคนในครอบครัวประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ และก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่ถูกผู้หลักผู้ใหญ่นั้นเพ่งเล็งมีปัญหากับตัวเรานะครับ อะไรประมาณนี้ได้ ก็อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปสักนิดหนึ่งนะ เพราะว่าอิทธิพลของดาวราหูนั้นก็เป็นเรือนอริด้วยนะครับ อาจจะทำให้ตัวชาวกันลัคนากันเนี่ยมีปัญหาความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่มากนิดหนึ่งเนาะ ถ้าเราพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี แล้วอ่อนน้อมถ่อมตนสักนิดหนึ่ง บางทีแล้วอาจจะยังพอมีโอกาสของการที่เราจะผ่านพ้นปัญหาหรืออุปสรรคตรงนี้ไปได้นะครับ อิทธิพลของดาวเสาร์นะครับ ยังถึงแรงเอื้อมของดาวราหูด้วย เป็นฐานะของดาวคู่มิตรกัน นั่นหมายความว่าคุณยังมีโอกาสในเรื่องของการที่เราจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆ จาก เอ่อ เพื่อนนะครับ สังคมหรือบุตรบริวารอะไรประมาณนี้ ก็ยังสามารถที่จะยังมีโอกาสทิศทางที่ดีนะ หรือใครที่ทำการจะลงทุน เราก็ลงทุนในลักษณะของการที่พยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ จัดสรรปันส่วนในเรื่องของการลงทุนให้ดี รอบคอบให้มากนิดหนึ่ง แล้วอาจจะมีคนมานำเสนอนะครับ ให้กับตัวเราว่า คือพูดง่ายคือจะมีคนมาชวนเราลงทุนทำธุรกิจอะไรประมาณนี้นะครับ ในช่วงเดือนมิถุนาไม่ควรนะ อาจจะต้องรอในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาและกันยา อันเนี้ยยังสามารถที่จะลงทุนได้พอสมควรนะครับ แต่ก็พยายามบริหารจัดการในเรื่องของการลงทุน เพราะการลงทุนอาจจะยังมีความเสี่ยงได้นะครับ หลังจากนั้นดาวพฤหัสบดีจะถอยหลังมาที่ราศีมังกร ในช่วงประมาณ ยี่สิบแปด กันยายนเข้าสู่ราศีมังกร ก็จะทำให้ ปัจจัยในการลงทุนนั้นดีขึ้นนะครับ หรือ ในเรื่องของคู่ครองคนรักคนในครอบครัวหลักทรัพย์ต่างๆ จะค่อยๆมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นในช่วงประมาณ ยี่สิบแปด กันยายนเป็นต้นไปแล้วกันนะครับ ก็ขอให้ชาวกันลัคนากันพยายามบริหารจัดการนิดนึง เดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะครับ ใช้สติในการดำเนินชีวิตมากๆ แล้วคุณก็จะเหมือนกับมีแนวทางในการที่จะสามารถผ่านพ้นปัญหาและแก้ไขปัญหาได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ